ไข่เจียวนี่
ไข่ไข่เจียวของเอง
ไข่เจียวชาววังใช้คำพูดให้มันหรูหราหน่อย ใส่อะไรลงไปบ้างอะไข่อะ
หอมครับ
ใส่หอมใส่อะไรอีก
แค่นี้แหละครับ
แล้วชูรสนะครับกี่ช้อน
ชุดไม่ใส่ครับ
ฟัง
อ๋อ ไม่ใส่ชูรสด้วยรักสุขภาพใส่เปลือกไหมใส่เปลือกไหมจะได้กรอบ
ฟังอะไรพี่ต้นฟังเพลง
เอาวังวังเวง วังเวงการช่าง โอ้โห นี่ครับ ไม่มีความตื่นเขินกล้องเลยนะนี่ ที่เห็นมือสั่นๆนี่ไม่เกี่ยวกับกล้องนะ
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวกับสุขภาพของเขา
เก๋
กินได้กิน
แกเนี้ยแกเนี้ย มันถึงเวลาของเขาแล้วครับ โอ้ยยังหอม ไม่เข้าใจทำไมทอดไข่ไม่ใส่ชูรสแต่ตำส้มตำใส่โคตรเยอะ อ๋อมันอยู่ในนี้แล้วไง
ใส่นี่ใส่นี่
หมด
อ๋อใส่นั่นใส่
หมด
เออเห็นนะเขาเป็นงานด้วยเขาไม่พูดชื่อไม่พูดชื่อด้วยนะว่าใส่อะไรเขาไม่จ้างเรานะเราไม่ต้องเราไม่ต้องทำเราไม่ต้องบอกชื่อเขา โอ้ย อย่างเด็ด กำลังกำลังใจล้นหลาม เติมน้ำมันไปอีกครับแค่นี้ยังเลี่ยนไม่พอ เติมความเลี่ยนเข้าไปในไข่ครับ เพราะกับข้าวมีน้อยคนเยอะก็เลยต้องใส่แบบนี้
เอาแบบไม่ไหม้นะ
เอาแบบไม่ไหม้เอาแบบไม่ไหม้ เอาแบบไม่ไหม้แต่จะบอกว่าเอาแบบไม่มันก็ไม่ได้แล้วอะ กินได้ครับกินได้ป้าอ้อยใจยังไม่เสร็จอีกกับป้าอ้อยใจยังไม่มาโบกปูนอยู่กับป้าอ้อยอะ ใส่หมวกมันอ้อยใจมากเลย
ยังไงมันจะไม่กินข้าวเลยบอก
ตอนนี้ป้าอ้อยประจำเดือนมาปกติอยู่อารมณ์ดีอยู่อย่าตอนเย็นก่อน อย่าเพราะกูกลับไปเป็นทุกทีกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่ แล้วก็เอามือที่จับเหล็กไปเช็ดจานครับเพื่อความสะอาด
อะไรเงี้ย
ต้องตามเลย
เพิ่มเพิ่มธาตุเหล็กครับเพราะเมื่อกี้เพิ่งจะจับเหล็กมาแล้วก็มาปาดจานปัดฝุ่นออกจาก ปัดฝุ่นในจานออกเอาฝุ่นเอาฝุ่นในมือใส่ นี่แล้วเขาแล้วเขาก็พับครึ่งด้วยนะ สุดยอดไม่ยอมกลางด้วยนะ สวยงามเว้ย โอเคครับ